สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาว RO ทุกท่านครับ ในที่สุดนะครับ patch ใหญ่ส่งท้ายปีก็กำลังจะมาแล้วนะครับ นั่นก็คือ patch Vicland นั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะเป็นการขยายของเกาะแมวนั่นเองครับ เดี๋ยววันนี้ผมพามาดูกันนะครับผมว่ามีหัวข้อไหนบ้างนะครับที่น่าสนใจใน patch นี้นั่นเองครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปดูกันครับ อันดับแรกเลยนะครับแน่นอนครับว่าเป็นหัวข้อของ vicland เนี่ยก็จะต้องมีเมือง vicland ออกมาอย่างแน่นอนนะครับซึ่งก็จะเป็นเกาะทางด้านขวาของเกาะแมวตรงนี้เลยนะครับสถานที่นี้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นสถานที่ที่ค่อนข้างที่จะสวยมากๆนะครับ map ต่างๆดีไซน์ได้แบบสวยงามอลังการมากนะนี่มีสัตว์ขี่แปลกๆบินมาด้วยนะฮะนี่เป็นไง นะครับผมแล้วก็ต้องบอกเลยว่าเมืองเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่มากครับทุกคนอันนี้ผมแบบเดินทัวร์ให้ดูบรรยากาศนิดนึงนะครับผมว่าโอ้โหมันโคตรใหญ่อะถ้าเทียบกับเกาะแมวอื่นๆที่ผ่านๆมานะครับแต่อันนี้คือใหญ่จริงนะครับนี่ให้ดูครับนี่มันก็จะมีพวกภารกิจต่างๆให้เราทำด้วยนะครับ quest สำรวจ quest หลักก็มีนะครับรวมถึงการทำ interact กับสิ่งของต่างๆในเมืองนะครับไม่ว่าจะเป็นการขี่สัตว์นะครับหรือว่าจะไปเก็บของตามพื้นนะครับหรือว่าจะมีการ warp ขึ้นไปแบบนี้ด้วยฮะนี่ฮะ warp ขึ้นมาดูดีเจกำลังแบบว่าเล่นเพลงแล้วก็มีคนเต้นโยกๆอย่างนี้ก็มีนะฮะเรียกได้ว่าเมืองใหม่เนี่ยก็มีอะไรให้เราเนี่ยสำรวจอีกเยอะมากๆนะครับแต่ไม่ใช่แค่การสำรวจครับเมืองใหม่เนี่ยจะมีอีกหนึ่งแผนที่ที่เป็นแผนที่ให้เราฟาร์มด้วยครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับเรามาถึงแผนที่ฟาร์มกันแล้วนะครับทุกคนนะอันนี้ก็จะเป็นส่วนขยายของเกาะตัวนี้นะครับที่จะมี monster ใหม่ๆนะครับเรียกได้ว่าเป็นมอนที่น่าจะไม่เคยมีใน Ragnarok เวอร์ชันไหนเลยนะครับนี่ฮะก็จะเป็นมอนแบบเป็นหุ่นยนต์นะหุ่นยนต์แมวอะไรอย่างนี้นะครับมอนใหม่ก็จะมีประมาณ4ชนิดด้วยกันนะครับให้เราเนี่ยได้มาฟาร์มกันนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่ามอนใหม่เนี่ยค่อนข้างที่จะโหดมากๆครับเพราะว่าเลือดของเขาเนี่ยเยอะมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะลอง skill ให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงปึ๊บนี่ฮะ ดูนะครับ ตีไม่โดนนะครับ แล้วเลือดเขาเนี่ยเยอะมากครับนี่ขนาดเราตีเป็นล้านนะฮะเห็นไหมครับเดี๋ยวเราพาไปดูกันนะผมว่าข้อมูล detail ของ monster ใหม่เนี่ยมีอะไรบ้างครับ ก็จะมีการเพิ่ม monster ใหม่มาทั้งหมด4ชนิดด้วยกันนะครับตัวแรกก็จะเป็นตัวปูแบบนี้เลยนะครับก็ตัวปูนี้นะครับก็จะเป็น formless ไร้ธาตุแล้วก็ขนาดกลางนั่นเองนะครับเลือดของเขาเนี่ยจะอยู่ที่32ล้านนะครับซึ่งมันเยอะมากๆถ้าเกิดใครไม่ one hit เนี่ยก็จะเริ่มลำบากแล้วนะครับกับมอนพวกนี้เนาะแล้วก็ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นตัวที่เหมือนโดรนจิ๋วๆลอยแบบนี้นะฮะหรือว่าเป็นปูก็ไม่รู้นะฮะตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น formless ธาตุน้ำขนาดเล็กครับเลือดอยู่ที่ 59 ล้านนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าโอ้โหมันโหดมากๆเลยนะเลือดโคตรเยอะเมื่อเทียบกับโกเลมใน patch ที่แล้วเลือดแค่ 6 ล้านเองครับตัวต่อมานะครับก็คือเจ้าหุ่นตัวนี้นะครับหุ่นตัวนี้จะเป็น formless นะครับธาตุลมแล้วก็ขนาดเล็กนะครับผมยังแอบสงสัยเหมือนกันว่าตัวนี้ขนาดเล็กนะครับแต่ตัวนี้ขนาดกลางนะฮะไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเกมต้องการสื่ออะไรนะฮะแล้วก็ตัวนี้นะครับเลือดอยู่ที่56 ล้านนะครับผมแล้วก็จะมีเจ้าหุ่นแมวเหมียวอีกหนึ่งตัวนะครับเป็นตัว formless ธาตุไฟแล้วก็ขนาดกลางนั่นเองนะครับเลือดอยู่ที่ 61 ล้านนะครับอันนี้ก็จะเป็นมอนใหม่ทั้งหมด 4 ชนิดที่เข้ามานั่นเองนะครับส่วนต่อไปนะครับก็คือ mini boss นะครับ mini boss เนี่ยก็เหมือนกับตัวเมื่อกี้เลยครับเป็น formless ธาตุไฟแล้วก็ขนาดกลางนั่นเองนะครับแล้วก็มี MVP ใหม่นะครับเป็น formless ธาตุลมแล้วก็ขนาดใหญ่นั่นเองครับอันนี้ก็จะเป็นข้อมูล monster คร่าวๆนะครับที่จะมาใน patch Vicland นั่นเองครับพูดถึงเกาะใหม่มอนใหม่ไปแล้วนะครับเราก็ต้องมาพูดถึงความสามารถของการ์ดใหม่ๆกันบ้างนะครับผมมาเริ่มที่การ์ดใบแรกกันเลยนะครับการ์ดหุ่นยนต์แมวนะครับเป็นการ์ดใส่หมวกนะครับเพิ่มค่า INT 2แล้วก็ M Damage 5% นะครับฝากสมุดได้ M Attack 5 นะครับผมแล้วก็อัพขั้นไปนะครับตรงนี้ก็จะได้ M Damage เพิ่มเติมไปนะครับก็เป็นการ์ดดีมากๆของสายเวทเลยนะครับเพราะว่าใส่หมวกแล้วได้ M Damage เยอะนั่นเองนะครับต่อมานะครับเป็นการ์ดโล่ครับเป็นตัวหุ่นยนต์นะครับตัวนี้จะกันขนาดกลางนะครับฝากสมุดได้เลือดนะครับแล้วก็ถ้าเราอัพขั้นไปก็จะสามารถกันขนาดกลางได้เพิ่มอีกนั่นเองนะฮะก็เอาไว้ใช้ PVP ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมต่อมานะครับเป็นการ์ดผ้าคลุมนะครับการ์ดตัวนี้นะครับผมจะเพิ่มในส่วนของ Melee P Damage Reduction นั่นเองนะครับก็คือกัน damage กายภาพระยะใกล้นะครับ 7% ฝากสมุดได้เพิ่มอีก 1% นะครับแล้วก็อัพขั้นตรงนี้นะครับได้เพิ่มไปอีก 3.5% นะครับก็เอาไว้กันพวก Shadow พวก Knight อะไรอย่างเงี้ยได้นะครับผมนี่เป็นการผ้าคลุมนะแล้วก็ต่อมานะครับการ์ดรองเท้านะครับก็จะเพิ่มค่า luck 2นะครับแล้วก็ ลดความเสียหาย cri 5% นั่นเองนะครับผมก็คือ Critical Damage Reduction นะครับฝากสมุดตัวนี้ก็จะได้ในส่วนของ PATK นะครับแล้วก็การ Awake ก็จะมีลด Damage cri ด้วยแล้วก็มีการเพิ่มค่า luck ด้วยนั่นเองนะก็เป็นการ์ดฟ้าทั้งหมดเลยนะครับสำหรับ monster ใหม่ก็ถือว่ามีหลายใบที่น่าใช้อยู่อย่างเช่นการ์ดผ้าคลุมเนี่ยครับมันก็เอามากันแบบครอบคลุมได้ไม่ได้กันเฉพาะธาตุหรืออะไรแบบนี้นะครับส่วนเรื่องของ mini boss นะครับ mini boss ตัวนี้นะครับผมก็จะเพิ่ม P damage 10% นะครับและเวลาโจมตีเนี่ยมีโอกาส 3% ที่จะทำให้เกราะของศัตรูเนี่ยแตกเป็นเวลา 2 วิครับและเป้าหมายเดิมเนี่ยก็จะต้องติด cooldown 10 วิก่อนถึงจะทำเกราะแตกได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวการฝากสมุดเนี่ยจะเพิ่ม P damage แล้วตัวของการ awake นะครับผมก็จะมีการเพิ่มในส่วนของ P damage นะครับใน2เลเวลแรกและเลเวล15 ดาวสุดท้ายเนี่ยจะเพิ่มโอกาสในการทำให้เกราะของเขาแตกนั่นเองนะครับมาถึงการ์ดบอสแล้วนะครับการ์ดบอสตัวนี้นะครับจะบวกเลือด 5% นะครับแล้วก็เขาบอกว่าเมื่อเราใส่การ์ดบอสใบนี้แล้วโดนตีนะครับมีโอกาส 10% ครับที่จะได้กัน damage จาก skill ทุกธาตุ 3% นั่นเองนะฮะแล้วก็สามารถที่จะ stack ได้สูงสุดเนี่ย5 stack แล้วก็ buff เนี่ยอยู่เป็นเวลา 3 วินั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าถ้าใส่การ์ดใบนี้ในเกราะเนี่ยก็จะได้ความถึกลด damage skill ทุกธาตุเนี่ยเพิ่มขึ้นมาประมาณ 15% เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเวลาฝากสมุดก็จะได้เป็น M Reduct 3% นั่นเองนะครับเวลาอัพขั้นขึ้นไปนะครับก็จะได้ทั้งเลือดได้ทั้ง Reduct แล้วก็ได้โอกาสในการติดจาก 10% กลายเป็น 30% นั่นเองนะอันนี้ก็จะเป็นการ์ดของ monster ใหม่ๆแล้วก็บอสใหม่ๆนะครับผมต่อมานะครับเรื่องการ์ดยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่ายังมีการ์ดแฟชั่นเข้ามาอีกตั้ง4ใบนะครับการ์ดแฟชั่นใบแรกนะครับบวกเลือด 3% นะครับบวก heal 3% นะครับแล้วก็บวกตีขนาดใหญ่ 3% ครับฝากสมุดได้ MDEF 1% นะครับผมแล้วก็ในส่วนของการ Awake ก็จะได้ P Reduct M Reduct นะฮะ 1% นะครับ PATK MATK 1.5 แล้วก็ตีขนาดใหญ่ 5% ที่ดาวสุดท้ายนั่นเองนะเป็นการ์ดใส่ตัวของ costume นะครับแล้วก็ใบถัดมานะครับใบนี้จะบวกเลือด 3% นะครับผมแล้วก็ตีคนกับตีสัตว์อย่างละ 3% ครับฝากสมุดตัวนี้จะได้ P Defense นะครับ 1% แล้วก็การ Awake ขึ้นไปนะครับก็จะได้ Reduct Attack แล้วก็ตีคนนั่นเองนะครับ 5% เนาะใบถัดมานะครับบวกเลือด 3% นะครับกันทุกเผ่า 2% นะครับฝากสมุดได้ M Defense นะครับผมแล้วก็การอัพขั้นขึ้นไปนะครับก็จะได้ทั้ง Reduct Attack นะครับผมแล้วก็กันทุกเผ่าอีก 3% เพิ่มเติมไปนะครับและใบสุดท้ายของแฟชั่นนะครับตัวนี้ก็จะบวกเลือด 3% เหมือนกันนะครับผมแล้วก็เขาบอกว่ากัน monster ทุกชนิด 2% นั่นเองนะครับฝากสมุดจะได้ P Def 1% นะครับแล้วก็การอัพขั้นนะครับก็จะได้ทั้ง Reduct ATK แล้วก็กันมอนทุกตัวอีก 3% นั่นเองโดยรวมอันนี้ก็จะเป็นการ์ดทางเลือกของช่อง costume นั่นเองนะครับผมก็จะเป็น4ใบนี้เลยนะครับยังไม่หมดครับยังมีการ์ดบอส NPC ใหม่เข้ามาอีกชุดหนึ่งนะครับบอกเลยว่าจัดเต็มมากๆนะครับใบแรกนะครับผมนี่พี่ตีบวกนะฮะตัวนี้จะบวก PATK กับ MATK อย่างละ50นะครับแล้วก็ได้ตีขนาดกลาง 30% นะครับและตีกึ่งมนุษย์อีก 15% ฝากสมุดนะครับจะได้ PATK 3% และการ์ดนี้เป็นการ์ดใส่อาวุธด้วยและถ้าเกิดคุณสามารถ awake ขึ้นไปได้นะครับก็จะมีการเพิ่มในส่วนของตีขนาดกลางและกึ่งมนุษย์อีกอย่างละ 20% เลยนะครับผมนะก็บวกตรงนี้ไป 20นะฮะถ้าเกิดคุณทำเต็มก็จะเป็นการ์ดอาวุธที่เรียกได้ว่าตีคนโหดที่สุดแล้วใบต่อมานะครับอันนี้ก็จะเป็นการ์ดที่คล้ายๆกันเลยนะครับแต่เปลี่ยนเป็นตีขนาดใหญ่กับตี demon นะครับเอาไว้ลงดันล่าบอสอะไรต่างๆเนี่ยก็จะแรงมากๆเพราะว่าจะได้ตีใหญ่ 30 ตี demon 15 นะครับฝากสมุดได้ MATK 3% นะครับแล้วก็การ awake ขึ้นไปก็บวกอีกอย่างละ 20%นั่นเองนะครับใส่อาวุธนะและใบนี้ครับเป็นใบอาวุธเหมือนกันนะครับเพิ่ม PATK MATK 50 ตีขนาดเล็ก 30% นะครับแล้วก็ตีเผ่าสัตว์ 15% นะครับ และตรงนี้ฝากสมุดได้ P Reduct 3% Awake ขึ้นไปนะครับ ก็บวกอีก 20 นะครับ ก็บวกโอ้โหตีเล็กตั้ง 50 แล้วก็ตีเผ่าสัตว์อีก 35% ก็คือแบบว่าเวอร์มากๆ เพราะฉะนั้น 3 ใบนี้เนี่ยก็จะเป็นการ์ดที่น่าจะ boost damage ได้เยอะที่สุดในเกมณตอนนี้เลยก็ว่าได้นะครับผมใครที่แบบว่าจะเน้นแรงไปเลย 3 ใบนี้นะครับเลือกปรับใช้ได้ตามสถานการณ์ แต่แน่นอนครับราคามันก็ต้องแพงมากๆ เพราะว่ามันเป็นการ์ด MVP นั่นเอง ต่อมานะครับก็จะเป็นการ์ดของ gunslinger นะครับผมการ์ดนี้นะครับจะบวก All Skill Damage นะครับ 15% นะครับและเมื่อโจมตีนะครับมีโอกาส 5%นะครับผมที่จะร่ายในส่วนของ Fire Bolt Cold Bolt นะครับแล้วก็ Lightning Bolt นะครับผมเลเวล 6 นั่นเองนะครับแล้วก็ผลของเอฟเฟกนี้ก็จะเกิดขึ้นทุกๆ 0.3 วินั่นเองนะฮะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งใบที่ผมมองว่าค่อนข้างโกงเลยนะ เพราะว่ามันเป็นการเพิ่มฮิตเข้ามาอีกนะครับ คล้ายๆกับ rune ของ Knight เลย แล้วก็ตรงนี้นะครับ ฝากสมุดเนี่ยก็จะได้ M Reduction อีก 3%แล้วก็การ up Awake ขึ้นไปเนี่ยก็จะเพิ่มในส่วนของ Skill Damage เข้าไปอีก 10%นะ จากตรงนี้ 15 ก็เพิ่มเข้าไปอีก 10%ก็เยอะมากๆนะครับผมอ่ะการ์ดใบต่อมานะครับ การ์ดที่เป็นตัวพระนี่นะฮะอันนี้ครับมันจะกัน skill ทุกธาตุนะครับ 10%เลยนะครับผมแล้วก็จะทำให้เราเนี่ยมองเห็นเป้าหมายที่มุดอยู่นะครับในระยะ 8 เมตรนั่นเองนะฮะตัวนี้ก็เรียกได้ว่าคล้ายๆกับมินิมายาที่มีการป้องกันเข้ามานะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะใส่เป็นส่วนของผ้าคลุมนะฮะใส่ส่วนของผ้าคลุมนั่นเองนะแล้วก็การอัพขึ้นไปเนี่ยก็จะยิ่งกัน skill ทุกธาตุได้มากขึ้นนะครับ 5% 5% 10%รวมเป็น 20%ใบถัดมาครับใบนี้นะฮะใบนี้ก็ Priest เหมือนกันเนาะนะฮะใบนี้นะครับผมก็จะเป็นเพิ่ม VIT 10นะครับผมแล้วก็กันเกราะทุกอาชีพนะครับ 10%นะครับฝากสมุดเนี่ยได้ M Reduction 3%นั่นเองนะครับแล้วก็การ Awake ก็จะมีการเพิ่มค่า VIT เพิ่มไป แล้วก็การเกราะทุกอาชีพเพิ่มไปอีก 5% 10%นั่นเองครับต่อมานะครับการ์ดธานาทอสนะครับการ์ดใบนี้นะครับใส่ส่วนหลังนั่นเองนะครับก็จะเพิ่มค่า PVP Damage และ PVP Reduct อย่างละ 200 ครับแล้วก็ตรงนี้นะครับผมจะได้ในส่วนของการตีคน 5%แล้วก็ตีสัตว์ 5%นั่นเองนะครับฝากสมุดจะได้ max เลือด 3%นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะบวกค่า PVP Damage 40 60 100 และใบสุดท้ายนะครับการ์ดใบนี้นะครับจะบวก PVE เข้าไปนะครับ PVE บวกอย่างละ 200 นะครับแล้วก็ตีบอสแรงขึ้น 10%ฝากสมุดได้เลือด 3%ครับแล้วก็ตรงนี้นะครับจะบวกในส่วนของค่า PVP เข้ามานะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันผิดพลาดหรือเปล่า เพราะว่าตามหลักแล้วการ์ด base เนี่ยมันเป็น PVE เนาะตรงนี้มันก็ควรจะเป็น PVE ด้วยนั่นเองครับ และในหัวข้อถัดมานะครับก็คือการเพิ่มรูปปั้นใหม่นะครับเป็นรูปปั้นแดงนะครับผมซึ่งแน่นอนฮะว่ารูปปั้นแดงมาใหม่ก็จะต้องมี skill ใหม่ๆ เพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับ ส่วนวิธีการทำก็เหมือนเดิมนะครับผมก็จะเป็นไอเทมตัวใหม่ในการปลดรูปปั้นนะครับผมแล้วรอบนี้ก็จะมีค่า PVP ทุกช่องเหมือนเดิมเลยนะครับ แต่จะเสริมมาด้วยพวกค่า Max PVP Ward ค่ากันเกราะอาชีพอะไรต่างๆ คล้ายๆกับตัวรูปปั้นส้มที่เพิ่มมาล่าสุดนั่นแหละ แต่ว่าเดี๋ยวตัว skill นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปเป็นตัวคำแปลอธิบายเป็นภาษาอังกฤษไว้ให้เพื่อนๆนะครับ หัวข้อต่อมาที่เพิ่มความสะดวกสบายให้เรานะครับผมก็คือเรื่องของ Preset นะครับ Preset นะครับก็จะมีการเพิ่มมาแล้วนะครับในส่วนของ Preset Nexus นะครับผมสามารถที่จะมา Setting ตรงนี้ได้แล้วนะฮะเรียกได้ว่าสะดวกสบายขึ้นนะครับแล้วก็รวมถึงส่วนของ Preset Deck Card นะครับก็สามารถที่จะ Setting ได้เลยนะครับผมว่าเราจะใช้ Deck Card Preset ไหนนะครับและรวมถึง Preset ของ Sophos นะครับผมก็สามารถที่จะตั้งค่าได้นะครับอันนี้ก็เรียกได้ว่าดีขึ้นมากๆเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องไปนั่งสลับไอ้3อันนี้ข้างนอกไงเราก็สลับตรงนี้ทีเดียวจบครับและข้อต่อมานะครับก็เป็นอีกหนึ่งข้อที่หลายๆคนชอบนะครับผมก็คือเรื่องของการปิด Effect Skill นั่นเองนะครับผมเดิมทีนะครับ skill Effect เนี่ยสมมุติว่า skill กระต่ายนะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะก็จะมีแบบสีชมพูลงมานะครับแบบนี้เห็นไหมฮะปึ๊บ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 แล้วก็ทำ damage ใช่ไหมครับแต่ว่าหลังจาก patch เนี่ยครับเขาจะมีการเพิ่มปุ่มนะครับเพิ่มปุ่มตัวนี้มานะครับเราสามารถที่จะปิดเอฟเฟกต์ได้นะครับเวลาเราปิดเอฟเฟกต์นะฮะต้องบอกเลยว่าเวลาเรากด skill อะเรามองไม่เห็นวงไล่ด้วยนะทุกคนแล้วพอเราปล่อยไปปุ๊บนี่เห็นไหมฮะมันจะเป็นกระต่ายครับแล้วก็ไปทำ damage เนี่ยฮะทำ damage มองไม่เห็นสีชมพูแล้วนะครับอันนี้ก็จะอาจจะลดเรื่องการ lag ของบางคนได้นะครับผมอันนี้ก็ลองเอาไปใช้ดูสำหรับใครที่ ฉันแบบโอ้โหไม่ไหวแล้วแสบตามากนะครับก็สามารถที่จะปิดเอฟเฟกต์ได้แล้วนั่นเองครับนอกจากเรื่องของการปิดเอฟเฟกต์แล้วนะครับเรายังสามารถปรับภาพแบบระดับต่ำสุดแบบใหม่ได้นะครับเพื่อลดอาการ lag นะฮะเดิมทีเนี่ยตัว RO ก็จะมีให้ปรับภาพแค่4ระดับนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้เขาเพิ่มแบบ Minimalist เข้ามานะครับก็เรียกได้ว่าภาพก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะคือปรับให้แบบว่าต่ำสุดไปเลยนะครับนอกจากการปรับต่ำสุดแล้วนะครับผมก็ยังมีในส่วนของการปรับนะครับให้เห็นคนน้อยมากๆนะครับ5คน4คน3คน2คน1คนก็ได้นะฮะอันนี้ก็คือก่อนหน้านี้มันต่ำสุดได้แค่10คนแต่เนี้ยก็คือปรับให้แบบไม่เห็นคนไปเลยคือเห็นแค่แบบจำนวนแบบน้อยๆหลักหน่วยไปเลยได้นั่นเองครับและสิ่งต่อไปที่จะขาดไม่ได้เลยครับแน่นอนครับผมว่าเกาะใหม่มาแล้วนะครับก็จะต้องมีในส่วนของ dungeon ใหม่นั่นเองนะครับผมเป็น dungeon 10 คนนะครับที่จะให้เราเนี่ยมาท้าทายมา challenge กันนะครับแต่ก่อนจะไปพูดถึงดันใหม่นะครับต้องบอกว่าการมาของดันใหม่เนี่ยมันทำให้ดันแมวเก่าเนี่ยสามารถที่จะ skip ได้แล้วนะครับผมไม่จำเป็นจะต้องมาลงนั่นเองนะครับคุณสามารถ skip ได้ยิ่งระดับความยากเยอะเท่าไหร่ก็จะยิ่งใช้ใบ skip มากขึ้นนั่นเองนะครับมาพูดถึงดันใหม่กันบ้างนะครับดันใหม่ก็จะเป็นรูปแบบ10 คนนะครับคล้ายๆกับดันแมวเนี่ยแหละครับของรางวัลก็จะคล้ายๆกันเลยนะครับผมก็จะมีทั้ง Hex Ball นะครับมีกล่องที่แบบการันตีอะไรพวกนี้นะครับก็จะเหมือนกันนะครับต่างกันแค่อย่างเดียวนะครับผมก็คือไอ้ตัวนี้นะครับตัวนี้เนี่ยก็จะแทนตัวของคริสตัลนั่นเองนะครับเวลาที่เราจะไปอัพประดับนั่นเองเนาะเพราะว่าการมาของดันนี้นะครับมันก็จะมา คู่กับประดับใหม่ๆนะครับผมประดับใหม่ๆนะครับเวลาที่เราจะอัพหรือว่าแก้ off นะครับเขาก็จะใช้ตัวประดับดาวตัวนี้จะใช้ไอเทมดาวตัวนี้นะครับมาทำการ off ใหม่นั่นเองนะครับผมแบบนี้ จะมาใช้ตัวนี้แทนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณจะดองตัวของคริสตัลแมวไว้เนี่ยก็ไม่สามารถใช้งานได้นะครับแต่สิ่งที่คุณดองได้นะครับคุณก็จะสามารถดองตัวของ Hex Ball ได้นะครับหรือว่าจะเป็นตัวของนี่ฮะแมวกวักนะครับคุณสามารถเก็บ2ไอเทมชิ้นนี้ไว้รอทำประดับใหม่ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมทีนี้นะครับเรามาดูกันนะครับผมว่า ดันใหม่เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับนอกจากของรางวัลแล้วนะครับเรามาดูในส่วนของพวกขนาดเผ่าธาตุของตัวดันนี้กันเลยนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับ สำหรับเฟสแรกนะครับก็จะเป็นโกเลมแบบนี้เลยนะครับผมโกเลมตัวนี้นะครับก็จะเป็นไร้ธาตุขนาดใหญ่แล้วก็เป็น demi-human นั่นเองนะครับส่วนเรื่อง mechanic ต่างๆผมขอยังไม่ลงแล้วกันเนาะเพราะว่าส่วนตัวผมก็ยังไม่เคยลงด้วยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะต้องรอศึกษากันก่อนนะครับผม ประมาณนี้อันนี้ก็เตรียมการ์ดไว้ได้นะครับตีขนาดใหญ่ตีคนอะไรแบบนี้นะแล้วก็เฟสที่2นะครับก็จะเจอกับเจ๊ gunslinger นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นธาตุลมนะครับทุกคนเป็นธาตุลมขนาดกลางแล้วก็ demi-human นั่นเองนะครับผมแล้วก็สุดท้ายนะครับเฟสสุดท้ายเนี่ยเจ๊แกก็จะแปลงร่างเป็น Holy นะครับขนาดกลางแล้วก็เป็น demi-human นั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าโคตรเท่นะครับผมตัวนี้นะส่วน mechanic การเล่นบอสเนี่ยครับเดี๋ยวเราค่อยไปรอดูกันอีกทีหนึ่งตอนที่ได้ลงจริงๆนะครับและนอกจากนี้นะครับตัวนี้ก็จะมีการเพิ่มในส่วนของตัวหมาเข้ามาด้วยนะครับผมให้เราใช้ได้นั่นเองนะครับใน dungeon นี้เนาะทีนี้พอเราลงดันใหม่ไปแล้วนะครับเราก็จะได้ประดับใหม่ๆมานั่นเองนะครับรูปแบบของประดับใหม่เนี่ยก็ยังใช้งานเหมือนเดิมนะครับก็คือเราสามารถที่จะมา re option ตรงนี้ได้นะครับแล้วเราก็จะสามารถยัดหินของใหม่ได้นะครับยัดหินพวกนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าจะเป็นหินใหม่นะไม่สามารถใช้หินจากดันแมวได้นั่นเองนะครับนี่เราสามารถยัดหินต่างๆได้นั่นเองแล้วก็ทุกคนจะต้องเปลี่ยนประดับกันนะครับเพราะว่าค่า stat เบื้องต้นเนี่ยมันก็จะสูงกว่าอันเก่าแน่นอนนะครับยกตัวอย่างเช่นพวกค่า PVP นะครับของซีซั่นแรกที่เป็นดันแมวเนี่ยมันจะสูงสุดแค่250นะครับแต่ตัวเนี้ยจะสูงสุดถึง300เลยนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนเล่นไปเรื่อยๆคุณก็จะต้องเปลี่ยนประดับอย่างแน่นอนนะครับผมแน่นอนครับการมาของประดับใหม่นะครับก็จะมีบิวใหม่ๆของประดับเนี่ยมาให้เราเล่นกันถึง10บิวเลยทีเดียวนะครับทุกคนซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยผมจะขึ้นเป็นภาพไว้ให้นะครับผมหลังจากที่อธิบายตรงนี้เสร็จนะครับผมว่ามีบิวอะไรบ้างนะครับใครเคยเล่นของเซิร์ฟเวอร์เกาหลีมานะครับอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากับประดับ4บิวสุดท้ายตรงนี้นะครับเพราะว่าเขาเนี่ยยกมาจากเกาหลีเป๊ะๆเลยนะครับส่วนประดับที่เป็นเซตต่างๆตรงนี้ครับก็เรียกได้ว่าเป็นประดับใหม่นะครับที่เพิ่งเคยเกิดขึ้นมาใน RO เวอร์ชันนี้เลยก็ว่าได้ครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของการปรับกล่อง rune นะครับผมให้เห็นเลเวลที่เราครอบครองอยู่นั่นเองนะครับผมว่าเฮ้ยเรามี rune เนี้ยเลเวลเท่าไหร่แล้วนะครับเรามี rune นี้เลเวลเท่าไหร่ rune ไหนเรายังไม่มีนะครับก็จะมีตรงนี้บอกเพื่อช่วยให้เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปเปิดหน้า rune ดูนะครับผมว่าเอ้ย rune ไหนเราขาด rune ไหนเราครบแล้วนะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่อัปเกรดขึ้นมาได้ดีครับโอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับ patch ใหม่นะครับที่กำลังจะเข้ามาเร็วๆนี้นะครับต้องบอกว่าในคลิปนี้ยังไม่ใช่ทั้งหมดนะครับเพราะว่ายังมีเรื่องของการปรับสมดุลอาชีพหรือว่าการมาของ gunslinger ด้วยนะครับที่จะเข้ามาอยู่ด้วยกันใน patch นี้นั่นเองนะครับแต่ว่าเรื่องราวเหล่านั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่าอีกทีนึงในคลิปถัดๆไปแล้วกันนะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวคลิปมันอาจจะยาวเกินไปนั่นเองนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยหรือว่าเป็นข่าวสารให้เพื่อนๆเนี่ยได้ติดตามกันนะครับผมถ้าชื่นชอบยังไงนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Junqko ได้ทำคลิปต่อๆไปของเกม ROO ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ